คะแนนนิยมปูตินพุ่งปรี๊ด ชาวรัสเซียหนุน พร้อมรบกองกำลังผสมสหรัฐและนาโต้ครั้งใหญ่ จากกรณีที่การเมืองในประเทศยุโรปซึ่งมีหลายประเทศที่กำลังเกิดความขัดแย้งอย่างหนัก มีผู้นำรัฐบาลยุโรปหลายคนลาออกจากตำแหน่ง ในขณะที่ประชาชนก็พากันประท้วงก่อจลาจลทำให้รัฐบาลเกิดการสั่นคลอนท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจรวมไปถึงราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านของ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีสถานการณ์การเมืองในรัสเซียที่มีความเข้มแข็ง และขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็มีคะแนนนิยมเพิ่มสูงขึ้น โดยบอกว่าในขณะที่สหรัฐกับสหภาพยุโรปรวม ยี่สิบเจ็ด ชาติ และบริวารรวมราว สี่สิบ ชาติ รุมรัสเซีย โดยผนึกกำลังกันคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในนามกลุ่ม จี เจ็ด และ อี ยู และรุมทำสงครามในนามกลุ่มนาโต้แต่การเมืองภายในกลุ่มฝ่ายรุมกลับงอนแง่นไม่มั่นคง รัฐบาลสหรัฐแพ้เลือกตั้งเสียงสสเกิดความวุ่นวายต่อรองกันในสภาสารพัดในยุโรปรัฐบาลล้มคว่ำไปแล้วเกือบ สิบ ชุด การเกิดนัดหยุดงานม็อบจราจรลุกลามไปทั่วไม่เว้นแต่ละวัน จากปัญหาอัตราเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงสังคมไม่สงบคะแนนนิยมต่อรัฐบาลล้วนร่อแร่ ความศรัทธาต่อประชาชนลดลง หันไปดูทางการเมืองภายในรัสเซียที่มีพรรคการเมือง ห้า พรรค ระบบการปกครองคือมีประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน และสภา สี่ร้อยห้าสิบ คนที่มาจากการเลือกตั้ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พรรคการเมืองสำคัญคือ พรรคยูไนเต็ดรัสเซีย ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ชนะเลือกตั้งคะแนนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงทั้งหมด ส่วนพรรคคู่แข่งสำคัญคือพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซีย ได้คะแนนเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อคิดสัดส่วนแล้วพรรครัฐบาลจะได้ครองที่นั่งมากกว่า สองในสาม ของ สี่ร้อยห้าสิบ ที่นั่งในรัฐสภา ล่าสุดศูนย์วิจัยความคิดเห็นสาธารณะออรัสเซียได้มีการสำรวจโพลจากแบบสอบถามในชาวรัสเซียผู้ใหญ่ หนึ่งพันหกร้อย คน ช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่า หนึ่ง เชื่อมั่นและไว้วางใจที่มีต่อปูติน เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับที่นั่งในสภา สอง เห็นด้วยกับวิธีที่ปูตินจัดการกับงานของเขา เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ระดับความนิยมพรรคการเมือง พรรคยูไนเต็ดรัสเซีย สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นพรรคของปูติน พรรคคอมมิวนิสต์รัสเซีย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรครัสเซียลิเบอรัลเดโมแครตปาร์ตี้ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นโปรสหรัฐ พรรคเอจัสรัสเซีย for Truth ห้าจุด สองเปอร์เซ็นต์ และพรรค New People สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ คะแนนนิยมของปูตินตลอดเวลาที่เขาลงเลือกตั้ง ยี่สิบสอง ปี แทบไม่เคยลดลงต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ชาวรัสเซียไม่เคยเบื่อเขา และพรรคยูไนเต็ดรัสเซียก็ครองเสียงข้างมากในสภา สองในสาม มาตลอด สภารัสเซียแม้มีถึง ห้า พรรคก็ไม่แตกแยก ถึงเวลาชาติมีภัย ตอนยอมรับสี่ดินแดน แยกทำประชามติ แยกเอกราชมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนั้น สมาชิกรัฐสภาทุกพรรคมีมติรับรองกฎหมายดินแดนใหม่ เป็นเอกฉันท์อีกด้วย การเมืองภายในรัสเซียจึงมั่นคงปึกมาก ไร้ความแตกแยกทางการเมือง ยิ่งประชาชนชาวรัสเซียด้วยแล้ว ยามถูกชาติตะวันตกรุม พวกเขาส่วนใหญ่เป็นพลเมืองคุณภาพ คอยสนับสนุนรัฐบาล จนทำให้สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัด นโยบายรัฐบาลจึงขับเคลื่อนต่อเนื่องประเทศเป็นปึกแผ่น กองทัพเข้มแข็ง แสนยานุภาพ ศาสตราวุธ ล้ำชาติตะวันตกไปไกลแล้วแม้จะมีจำนวนทหารน้อย งบประมาณทางทหารน้อยกว่าสหรัฐหลายสิบเท่าก็ตาม สื่อผู้เปิดรายงานว่าผู้นำรัสเซียกำลังเตรียมการรุกสู้รบกับกองกำลังผสมครั้งใหม่ในสมรภูมิยูเครน โดยรัสเซียเตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกในสงครามความขัดแย้งกับสหรัฐและนาโต เขาคาดว่าจะคงอยู่ไปอีกหลายปี ซึ่งก็เป็นการดับข่าวที่ปล่อยจากตะวันตกว่า ห้า วัน เจ็ด วัน เพราะรัสเซียไม่เคยพูดมาก่อน แต่เขาเคยพูดที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กปีที่แล้วว่าความขัดแย้งจากระเบียบโลกใหม่หลายขั้วนี้จะยาวนานไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด หรือราวอีก ห้า ปีหลังจากนี้ ซึ่งสหรัฐ ยุโรป และยูเครนจะเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลตามวาระทั้งหมด ส่วนรัสเซียนั้นวาระถัดไปพลเมืองก็คงจะเลือกปูตินต่อไปเหมือนเดิมเพื่อสานต่องานให้จบ รัสเซีย จีนที่การเมืองในชาติมั่นคงต่อเนื่องนี่แหละ จะมีบทบาทจากระเบียบโลกใหม่หลายขั้วในยุคศตวรรษนี้และถัดไปแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม